บทที่หก
บทที่หก
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัตตะโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ ทะเวเมภิกขเวอันตาปัปพะชิเตนะนะเสวิตัพพะโยจายังกาเมสุกามสุขัน ลิกานุโยโคหิโนคัมโมปู
โป
ทุ
ปุถุชะ
นิโกอะนะลิโยอะนัตถสันหิโต
โย
โยจายังอัตตละ
อัตตะกิ
อัตต
ละ
กิละ
มะ
มะทานุโยโคทุโขอะนะลิโยอะนัตถสันหิโตเอเต
เตภิกขเว
ภิกขเวอุโภ อันเต อนุปคัมมะมันนิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณี
อุป
อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมา จะสาภิกขเวมันนิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเว มันนิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามะระนัมปิทุกขังโสกปะริเทวทุกขังโท มะนั
มนัสสุ
สุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะละภะติตัมปิทุกขังสังขิเตนะ ปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาคะสหคตาตัตตละตัตตลาภินันทินีเสยติทางกามตัณหาภวตัณหาวิ
วะ
วิภวตัณหาอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรโธอริยอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิ
วิ
ลาคะนิโรโธจาโคปตินิสักโคมุตติอนาละโยอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโก
มัคโค
มัคโคเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขัง
อริยัง
ทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจัก
ขุงอุ
ทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตัน
ติ
ตันติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
อิทัง
อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง
ปะ
ปหาตัพพันติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ
จักขุง
จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนัน
นันติเม
ติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอาริยสัจจังสันสัญฉิกะตันติเมตันติ
เม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติ
เม ภิกขเว
เมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา
วิชชา
อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภา
ภา
เวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง
ภา
ภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก
อุทปาทิ
อุทปาทิ ยะยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสะพะลันหะมะเกสัสสะมะนะภะ พะลาหะมะนิยาปชายะสะเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาท
ทวา
ทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ
อะทาหังอะทาหัง ภิกขเว
ภิกขเวทะ
สะเทวเกโลเกสมาลเกสะพะลันหะมะเกสัสสะมะนะภะลาหะมะนิยาปชายะสะเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุท
ทปาทิ
อะ
อะกุปปามีวิมุตติอายมันติมาชาติ
นัน
นัตถิ
นัตถิ
ธานิปุนัพพะโลติ
อิทะมะโวจะภะคะวาอัตตะ
มะ
มะนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภา
ภาสิ
สิตังอภินันทุงอิมันสมิจะปะนะเวยากะละนัสสมิงพัน
พันนะ
พันนะมานีอายสมะโตโกนทันยันสะวี
วิละชัง
วิละชังวีตะมะลังธัมมะจักขุงอุทปาทิยังกิจจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเต
จะ
จะภะคะวตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุเอตัมภะคะวตาภาลานะสิยังอิสิปตเนมิคทาเย
อนุต
อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมะเนนะวาภะลาหะมะเนนะวาเทเว
นะ
เทเวนะวามาเลนะวาภะลันหามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุจาตุมมหาราชิกานังนางเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธ
มนุส
สัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานะ
นะ
นิมมานะละตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุนิมมานะละตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปะละนิมิตวะสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุปะละนิมิตวะสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาปะลันหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุเอตัมภะคะวตาภาลานะสิยังอิสิปตานิมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติตังวัตติยังสมะเนนะวาภาลาหะมะเนนะวาเทเวนะวามาเล
นะ
มาเลนะวาภะลันหะ
พลันหะมุ
มุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพลันหะมะโลกาสัทโท อัพพุ
ขันฉิ
อัพพุคัจฉิ
อะยัญจะ
จะ
ทัส
ทัส
สะ
สะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโน
จะ
จะโล
โอลาโล
โอ ลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวตะโพโกนทัญโยอัญญาสิวตะโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายสมโตโกนทัญญัน
โกนทันยัน
ยัสสะอัญญาโกนทัญโย ตะเววะ
มา
นา
นามัง
มังอโห
อโห
สีติ
ติ